สวัสดีครับ
ผมเดวมาครับวันนี้อยู่นี่ไงอยู่กับผมได้ไปผมเดวมาครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พวกมึงนี่พูดกันไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวกูเอง สวัสดีครับ ผมผู้การอู D-CAR บริการ field แฟน ยี่สิบห้า ชั่วโมง วันนี้เราอยู่กันที่ D-CAR พร้อมกับฝูง Honda Freed ที่มีให้คุณเลือกมากกว่า ยี่สิบ คันณวันนี้นะครับ
อ่ะมึงหยุดดีกว่า เดี๋ยวกูเองดีกว่า มาถอยไป สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์รูม D-CAR ครับ วันนี้เรามาพร้อมกับห้าทรราชครับ เราพาทุกคนมาแนะนำตัวให้ท่านรู้จักกันหมดแล้วนะครับ ข้างหลังของท่านนี้นะครับ นี่คือฝูง Honda Freed ที่ขึ้นชื่อของเราสำหรับ D-CAR อยู่แล้วนะครับ เราไม่มั่นใจนะครับว่าเรามีเยอะที่สุดในประเทศไทยหรือเปล่า แต่เรามั่นใจนะครับ ว่าน้องๆทุกคนรวมถึงผมด้วยบริการดีที่สุดในประเทศไทยแน่นอนครับ ถ้าอยากซื้อรถกับเรานะครับโทรตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับ นี่ครับมีเบอร์ของไอ้ห้าทรราชนี้อยู่แล้วนะครับ เรามีรูปภาพนิ่งทุกคันนะครับ สวยมากๆ อยู่ในนี้ครับ นี่เพจของเราครับชื่อว่าเพจ D-CAR ครับเข้ามาแล้วก็กดตุ่มถูกใจด้วยนะครับ อีกช่องทางหนึ่งที่คุณจะติดต่อพวกเราได้อยู่ตรงนี้นะครับฮ่า YouTube Channel ครับตรงนี้เลยนะครับ เข้ามาแล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ อีกช่องทางหนึ่ง TikTok ครับตรงนี้ครับ เรามี Honda Freed ให้ท่านเลือกกว่า สอง โหลคือ ยี่สิบสี่ คันครับ ที่ท่านเห็นข้างหลังอยู่นี่นะครับ เป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นครับ เรายังมีอยู่ที่อู่กำลังเก็บงานบ้างกำลังทำความสะอาดบ้าง ท่านมาเถอะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะที่นี่คือ D-CAR แล้วมาพบกันที่ D-CAR นะครับ สวัสดีครับ